กลุ่มอารยธรรมทวาราวดีขอม สี่ จังหวัดภาคตะวันออก จัดพิธีปิดกิจกรรมแรลลี่ทวาราวดีขอม ตามรอยอารยธรรมโบราณเชื่อมโยงเส้นทางท่องเที่ยววัฒนธรรมสร้างสรรค์ นางจารุณีกาวินรองผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดพร้อมด้วยนางสุมนทาเจริญศิลป์วัฒนธรรมจังหวัดปราจีนบุรี ดอกเตอร์ณภศร สโรกศรี วัฒนธรรมจังหวัดสระแก้ว โดยมีนายวิสุทธิ์ประกอบความดีรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีให้การต้อนรับด้วยความอบอุ่น ที่ร้าน ไอ ซี แกลมปิ้ง ตำบลคลองขุด อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี นางจารุณีกาวินรองผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีได้กล่าวว่า กิจกรรมครั้งนี้ถือเป็นความร่วมมืออันดีระหว่างหน่วยงาน สี่ จังหวัด ที่มุ่งเน้นการอนุรักษ์และเผยแพร่อารยธรรมทวาราวดีขอม ผ่านกิจกรรมแรลลี่เชิงวัฒนธรรม ซึ่งได้พาผู้เข้าร่วมเดินทางสัมผัสแหล่งโบราณคดี และประวัติศาสตร์สำคัญ ได้แก่เมืองโบราณดงละคร จังหวัดนครนายก เมืองศรีมโหสถ จังหวัดปราจีนบุรี อุทยานประวัติศาสตร์ สดกก๊อกธม จังหวัดสระแก้ว และโบราณสถานเมืองพะเนียด จังหวัดจันทบุรี จุดเชื่อมโยงให้เกิดการเรียนรู้และความสนุกสนาน คือการเก็บอาซีในโบราณสถานแต่ละแห่ง พร้อมทั้งได้รับความรู้จากมัคคุเทศก์น้อย เรียนรู้วิถีชีวิตชุมชนในฐานต่างๆ เช่นการทำจานจากกาบหมาก จังหวัดนครนายกการทำยาดมสมุนไพร จังหวัดปราจีนบุรี การเรียนรู้เรื่องราวของนางอัปสรา จังหวัดสระแก้ว และการทำขนมแปลก จังหวัดจันทบุรี นอกจากการเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์แล้ว ผู้ร่วมกิจกรรมยังได้สัมผัสวิถีชีวิตชุมชน ชิมอาหารพื้นบ้าน เลือกซื้อผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมท้องถิ่น และชมทัศนียภาพของแต่ละจังหวัดที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ซึ่งกิจกรรมลักษณะนี้ไม่เพียงส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม หากยังช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก และสร้างรายได้ให้กับชุมชนอย่างยั่งยืน การจัดกิจกรรมแรลลี่ในครั้งนี้มีเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน สองร้อยสิบสี่ คน แบ่งเป็น สอง ประเภท คือประเภทรถยนต์และรถจักรยานยนต์ รวมจำนวน หนึ่งร้อยสาม คัน และพิธีปิดโดยได้การมอบรางวัลให้แก่ผู้ชนะการแข่งขัน รวมมูลค่ากว่า สองหมื่น บาท จากนั้นเป็นมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินบดินทร์เจริญราษฎร์หรือว่าเป้วงไม้ที่มาสร้างความสนุกสนานให้กับผู้ร่วมการแข่งขันแรลลี่ นอกจากนี้ยังมีการแสดงควงกระบองไฟที่สร้างความตื่นตาตื่นใจให้ผู้ร่วมกิจกรรม รวมทั้งนักท่องเที่ยวที่มาใช้พื้นที่หาดเจ้าหลาวในช่วงวันหยุดยาวให้คึกคัก และมีสีสันเป็นเสน่ห์ตราตรึงได้กลับมาเยือนจันทบุรีอีกครั้ง
จัดกิจกรรมครั้งนี้นะคะก็จะเป็นการนำทุกท่านค่ะเข้าไปสู่อารยธรรมทางทวารวดีทางขอมของสี่จังหวัดนะคะเริ่มจากจังหวัดนครนายกค่ะจังหวัดปราจีนบุรีจังหวัดสระแก้วแล้วก็จังหวัดจันทบุรีนะคะคือเราอยากให้ทุกคนเนี่ยได้เรียนรู้เส้นทางทางวัฒนธรรมของทั้งสี่จังหวัดเนื่องจากว่าทั้งสี่จังหวัดเนี่ยเรามีต้นทุนทางวัฒนธรรมนะคะมีขนบธรรมเนียมประเพณีนักท่องเที่ยวเนี่ยมีความประทับใจนะคะแล้วก็สนุกกับกิจกรรมแรลลี่นี้แล้วก็ทางนักท่องเที่ยวก็ถือว่ามีความประทับใจค่ะแล้วก็ในโอกาสต่อๆไปเนี่ยเดี๋ยวทางสำนักงานวัฒนธรรมทั้งสี่จังหวัดห้าจังหวัดเนี่ยก็จะได้มีการจัดกิจกรรมดีๆเช่นนี้อีกค่ะก็ขอให้ติดตามกันต่อไปนะคะ